Potae Paprika Cornae จะไปหาเธอ
สวัสดีครับ ผมประพันธ์ ปุษยไพบูลย์กรรมการผู้จัดการบริษัทอาหารยอดคุณจำกัดนะครับ
สวัสดีครับผมคิมครับสรันปุษยไพบูลย์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทอาหารยอดคุณจำกัดครับ
อดีตเรามีร้านขายของเล่นที่ชื่อว่าร้านล้ำฟ้า ถือว่าเป็นร้านของเล่นที่โด่งดังและทันสมัยในสมัยนั้น แต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะมาบุกเบิกทางด้านโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นเรื่องอุตสาหกรรมอาหาร เราก็มาบุกเบิกที่ตรงขนมขบเคี้ยวมันฝรั่งกรอบโปเต้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าตัวแรกนะครับ ถัดมาก็เป็นปาปริก้านะครับ แล้วก็ Cornae นะครับ ก็สินค้า 3 ตัวนี้ต้องถือเป็น 3 ทหารเสือของบริษัทอาหารยอดคุณของเรามาตลอด 41 ปีครับ
ครับหลายๆคนก็สงสัยว่ามันเป็นรูปอะไร ใช่ไดโนเสาร์ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันคือรูปเต่านะครับที่เรามีมัสคอตปัจจุบันคือพี่เต่านั่นเองครับ ที่บ้านเนี่ยเป็นครอบครัวคนจีนนะครับคุณปู่ของผมเนี่ยคุณเคลียร์ปุษยไพบูลย์ผู้ก่อตั้งเนี่ยผมเขาเลือกเป็นเต่าเพราะว่าอายุยืนยาวแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับ
คือตั้งแต่ตั้งบริษัทมาเคยมีพรีเซนเตอร์ที่เป็นดาราครั้งเดียว เมื่อบริษัทอาหารยอดคุณครบรอบ 25 ปีนะครับ ก็ได้นำคุณเวียมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ แต่เป็นศิลปินเดี่ยว จนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้มีการนำพรีเซนเตอร์ที่เป็นวง T-Pop แล้วก็เป็น T-Pop ที่ไม่ธรรมดา ชื่อว่าวง BUS หรือว่า Because of You I Shine วง BUS เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่วงดนตรีที่เป็นนักร้องและรูปหล่ออย่างเดียวนะครับ แต่เป็นวงดนตรีที่นักร้องทุกคนนะครับ มีความเด่นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานอกจากการเรียนแล้วเนี่ยบางคนก็เคยเป็นอดีตนักกีฬานะครับ ถึงระดับทีมชาติก็มีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รักพี่รักน้องกันนะครับ
Because of you I shine นะครับก็คือเพราะมีเธอฉันถึงเป็นประกายขึ้นมาได้ บริษัทเราก็เลยมองว่าเพราะว่าเรามีคุณลูกค้าเรามีผู้บริโภคนะครับบริษัทอาหารยอดคุณก็ถึงเป็นประกายอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ
ชื่อย่อของสินค้าของเรา 3 ตัว โปเต้ก็เป็นโป ปาปริก้าก็เป็นปา Cornae ก็เป็นคอน แล้วในหลายครั้งที่ในบริษัทเรามีการสื่อกันคือ POPACORN POPACORN นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเพลงของบริษัท POPACORN EVERYDAY ครับ
Paprika Cornae จะไปหาเธอ every day.
ก็ต้องขอขอบคุณ BUS ทุกๆคนนะครับที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของอาหารยอดคุณที่เราได้ X กับวงบัสนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาร่วมกิจกรรมทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บสะสมคะแนนแต้มต่างๆเพื่อแลกกับกิฟต์ต่างๆที่เรามีซึ่งรวมทั้งครั้งแรกเราก็จะมีการเปิดคอนเสิร์ตที่สยามสแควร์ไปแล้วนะครับแล้วก็มี Happy Bus Day นะครับที่เราได้แจกรางวัลไปให้กับ BUS ทุกท่านแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า BUS ทุกคนคงจะให้การสนับสนุนเราต่อๆไปรวม
ก็อยากจะขอบคุณ BUS ทุกท่านนะครับที่สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับทางบริษัทอาหารยอดคุณเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสะสมในรูปของตัวพรีเซนเตอร์ที่อยู่ตามบนซองนะครับตัดมาทำ DIY ทำอะไรผมเห็นเยอะแยะเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีมากเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราทุกคนนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามสินค้าของบริษัทอาหารยอดคุณต่อไปนะครับส่วนของพรีเมียมอื่นๆหรือกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับบัสอยากให้ติดตามในแฟนเพจของ Usefulfood นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ